ทับ49นะทับ49นะครับใครเอ่ยไปที่ นอริชซิตี้นะนอริชซิตี้นะครับ28/49นะครับ เบนกอฟฟรีนะครับอันนี้เป็นเลสลาวานะ ทีมออกไปที่ไคฮาแวต ลันอีกหนึ่งใบนะ ใช่ไหมเอ่ยลันอีกหนึ่งใบนะครับ เป็นลันทับ99นะลันทับ99นะครับทีมสีน้ำเงินนะครับ จะเป็นใครทีมสีน้ำเงิน ออกไปที่รีดยูไนเต็ดนะครับลาฟินยานะ60/99นะครับทับ99นะ97/99นะครับทีมสีแดงนะฮะทีมสีแดงนะ ออกไปที่บากาโกซาก้า ดีหรือเปล่า insert นะฮะ มาครับจะออกไปที่ทีมอะไรนะ ออกไปที่ใครครับเนี่ยออกไปที่เลสเตอร์ซิตี้นะ 3D